ฉันไม่ใช่ผู้วิเศษ ที่จะเสกปราสาทงามให้เธอ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวโอสถสถานุเคราะห์ครับ หลังจากที่เช้าวันนี้ 15 สิงหาคม มีรายงานครับว่าอดีตนักร้องชื่อดัง และอดีตผู้บริหารบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน เพชร โอสถสถานุเคราะห์เสียชีวิตแล้ว เมื่อคืนวันที่ 14 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยญาติพี่น้องนั้นเตรียมนำร่างของเพชร ไปบำเพ็ญกุศลที่ศาลาโอสถสถานุเคราะห์วัดธาตุทองกรุงเทพ และจะมีการแถลงข่าวในวันนี้ สำหรับอดีตนักร้องชื่อดังและอดีตผู้บริหารโอสถสภาจำกัดมหาชน เพชร โอสถสถานุเคราะห์ เคยโด่งดังและก็มีผลงานเป็นที่รู้จักในเพลง เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ปัจจุบันเป็นอธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ซึ่งเกิดเมื่อวันที่ 1 มกราคม พศ 2503 เป็นบุตรชายของนายสุรัตน์ โอสถสถานุเคราะห์ ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และนางปองทิพย์ โอสถสถานุเคราะห์ โดยเพชรนั้นเรียนที่โรงเรียนสมประสงค์จนถึงป.3 จากนั้นก็ย้ายไปเรียนต่อที่โรงเรียนพิพัฒนาถึงชั้นม.4 และก็ย้ายไปเรียนต่อมัธยมปลายที่รัฐนิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐอเมริกา จากนั้นครับกลับมาเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพเป็นเวลา 2 ปี แล้วกลับไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีทางด้านบริหารธุรกิจ สาขาการตลาดที่มหาวิทยาลัยเซาเทิร์นอิลลินอยส์และกลับมาทำงานโฆษณาก่อนออกผลงานเพลง แล้วหันไปทำนิตยสารสำหรับผู้หญิง จากนั้นก็ขยายไปทำงานด้านรายการโทรทัศน์ คือรายการผู้หญิงวันนี้ และมีการแต่งเพลงให้กับวงไมโครกับเพลงที่มีชื่อว่าหมื่นฟาเรนไฮต์ด้วย สำหรับผลงานเพลงของเพชรนั้นนะฮะอัลบั้มชุดแรกมีชื่อว่าธรรมดามันเป็นเรื่องธรรมดา ที่มีเพลงดังอย่างเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษในปีพ.ศ. 2530 และกลับเข้าวงการเพลงอีกครั้งหลังหายหน้าไปร่วม 20 ปี ในปีพ.ศ. 2550 ได้ออกอัลบั้มที่ 2 ที่มีชื่อว่า Let's Talk About Love ที่ได้ผู้กำกับมิวสิกวิดีโออย่างเป็นเอก วิเศษ อภิชาติพงศ์มาร่วมทำมิวสิกวิดีโอซึ่งแต่ละชิ้นนั้นใช้งบประมาณราวๆ 20,000 ถึง 1 ล้านบาท ในปีพ.ศ. 2551 ได้นำอัลบั้มชุดแรกนั้นไป remaster ที่ประเทศอังกฤษ และนำกลับมาวางจำหน่ายใหม่อีกครั้ง สำหรับการจากไปของเพชร โอสถสถานุเคราะห์นั้นเบื้องต้นครับ มีการสันนิษฐานครับว่าเกิดจากอาการหัวใจวายเฉียบพลัน คมบันเทิงก็ต้องขอแสดงความอาลัยมาณที่นี้ด้วย